กูบอกว่ากูถอดแหวน
ถ้าคุณนายถอดไอ้สารแทง
ว้ายมีดหรือเขียวอะไรนะมึงอะนะ
จะแทงมันหรือแทงมึงดูสิ
แทงมันเอาอะไรวะเนี่ย
ถ้ามึงแทงงั้นกูไม่ถอด
ถ้าคุณนายไม่ถอดไอ้สันก็ไม่แทง
มึงไม่แทงงั้นกูถอด
ถ้ามึงถอดกูแทงกูไม่แทงธรรมดานี่คุณนาย
ทำไมวะ
กูแทงแล้วกูจะงัดขึ้นอย่างนี้ด้วย
ตายแล้ว
ไอ้โหดร้ายไอ้ทารุณ
ทำไมเนี่ย นี่มันบ้านใครเนี่ย นี่มันบ้านคุณนายริษยานะว่าไม่ใช่บ้านมึงนะ
ผมไม่สันเข้าใจ
ไอ้สัตว์
ว่าบ้านหลังนี้เป็นพื้นที่ของคุณนายและพ่อหลวงบริรักษ์แต่มันไม่จำเป็น
ใช่
ที่คุณนายและลูกคุณนาย จะมารังแกชื่อแบบนี้
ถูกต้อง
กูจะรังแกมันยังไงก็ได้เพราะที่นี่มันเป็นบ้านของกูมึงน่ะเป็นคนนอกไม่ใช่คนในบ้านมึงมายุ่งอะไรกูฮะไอ้สัตว์ไอ้สัตว์
มันเรียกใครวะ
ไม่รู้อ่ะ
ไอ้สันมันมึงเลยล่ะ
กูแล้วล่ะไอ้สันน่ะ
ที่มาใกล้สันมีคนหนึ่งใครวะ
ใครล่ะ
มันคงไม่ได้ว่ากูแล้วมั้ง
ฟังอีกที
ถ้าว่ากูเอาเรื่องเลยนะกูบอกซะก่อนนะ
ทำไม
ว่าแต่มึงมากี่คนวะ
ก็มากับมึงสองคนนะสิเอ้า
สองคนนะ มาไอ้สันคนละเพื่อนไอ้สันนี่มันใครวะคงไม่ใช่กู
ใครวะน่ะ ก็คุณนายรังแกชื่น ผมไม่สั่งก็ต้องปกป้องชื่นเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้ว
คนอย่างมึงนี่นะอ้าปากเนี่ยกูก็เห็นลิ้นไก่แล้วเนี่ย
ต้องเห็นดิครับก็ลิ้นไก่อยู่ในปากอะ ลิ้นไก่บ้านพองอยู่ท้อยๆไง พูดไม่คิด พูดถูกจะพูดทำไมอ้าปากเห็นลิ้นไก่พูดไม่คิด
ปากดีมึงอะเถียงจังเลยเนี่ย
กูไม่ได้เถียงกับกูก็เลยอธิบายให้ฟัง
แหมไปน้ำขุ่นๆไอ้ควาย
ไปน้ำใสพวกก็แทงหลังบาเลยสิ ปลาฉลาดนะเนี่ยไม่ใช่ปลาโง่
แม่กูยอมมึงวะ
เอายอมมาแก้ผ้ามันเมียกูดิ
เฮ้ย
เอากูไปข่มขืนไงยอมกูเอง
ไม่ได้ยอมแบบนั้น
กูคนคิดมาก
ถ้าจะเปรียบมึงเนี่ยนะกูจะเปรียบมึงเหมือนไอ้พวกมดแดงเฝ้ามะม่วงอะ
ทำไม
อย่าไปเถียงยอมรับไปเลย แอบรักชื่นเหมือนมดแดงเฝ้ามะม่วงแต่มดแดงอย่างพวกกูเฝ้าเลือกเฝ้าเว้ย
ใช่
น้องแสงเฝ้าเขียวเสวยเฝ้าอกร่องเฝ้า
แล้วทำไม
มะม่วงอย่างมือไม่เฝ้าลิหยา
มะม่วงอย่างกูมาทำไมอะ
อีมะม่วงหินมะพาน
เป็นยังไงวะ
มะม่วงเฮียรุ่นเม็ดอยู่นอกลูก
ยังไงอ่ะ
ลูกอยู่นี่เม็ดจะห้อยอยู่นี่
โอ๊ย ปากดีนะมึงอะ
อีมะม่วงอาเพศเม็ดนอกลูก
เขาเรียกมะม่วงมีเกรดควาย มึงเก่ง
เก่งสิ
มึงกล้า
กล้าสิ
มึงใหญ่ไง
มันใหญ่
ใหญ่เล็กไม่รู้กางเกงในเด็กกูใส่ไม่ได้
แต่ที่ใหญ่กูไม่คุยแต่ถ้ายาวกูสู้ได้
อะไรยาวเนี่ย
กูสูงเห็นไหมไม่ต่ำอย่างมึง
มึงเก่งมึงกล้ามึงเจอกูสักทีสิ
แม่จะร้องก่อนด่า แม่ดูบทดูบทดูบท ทำอย่างกระคุดจะบิน
สู้เขาแม่ กูนึกว่าเจ๋งแม่มึงเก่งจัง ชื่อเสียง โด่งดังเสด็จ
ทำไมเพชรนภานี่ร้องก่อนสดด่
เอาด่าดิทำไมอะ
าคนอื่นพอทนถ้าไปด่าน้องเน็ตหาเรื่องนะ
นี่
เฮ้ยทำไมอะ
ถึงเป็นวัยรุ่นก็จริงแต่มีความสามารถเรื่องกลอนสดกลอนด้นร้องไปรีไม้เดียว
เอาเลย
เขาด่ามึงอย่าเคืองเขานะ
นาโรลิเกไม่มีการโกรธการเคืองกัน
เอางั้นมึงร้องมาเลยเต็มที่
แน่ใจนะ
แน่ใจ
ร้องมาเลย
กูนึกว่าเจ๋งแม่มึงเก่งจัง หาเชื่อเสียงโด่งดังเสด็จ ไอ้พานุวัฒน์หน้าหมาประเดี๋ยวเอาหน้าถูเม็ด
โอ้โห
ทำไมอ่ะ
มันไม่แรงไปหน่อยหรอ
เด็ดอะไรแล้วเม็ดอะไรแล้วเม็ดกีตาร์เนี่ย
ก็ร้องให้มันจบคำสิ
เนี่ยเวลาร้องอะมึงอย่าไปชี้เลยให้กูนึกไปที่อื่นมึงเหอะ
เออ
พานุวัฒน์หน้ามาประเดี๋ยวเอาหน้าถูเม็ด ให้เสียงคาเซ็ตไม่ใส่
สู้เขานะเพื่อน
เดี๋ยวกูจับหัวมึงขัด ยัดวาง